ช่วยร้องดังๆด้วยนะครับสำหรับเพลงนี้นะฮะ
จริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอยให้ตามเธอไป แค่อดนอนนะ เมื่อเช้าเธอควรจะกินอะไรให้อุ่นไว้ แล้วเราจะดีเวลาจะไปไกล รถเธอง่วงก็ชอบไปนอนเอาแรงนะเธอ ฉันเองอยู่ตรงนี้ตั้งใจทุกวัน คืนนอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝัน ที่ฉันไม่เคยลืมใจมันก็คอยจะถามเธอ ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนขอมา บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้โหคิดถึงฉันไหมนะเธอ ตลอดเวลาหรือเปล่า พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน ไม่นานนะ ไม่ช้าไม่นานจะเป็นเวลาที่เราฝัน แล้วจะเป็นเวลาที่เราเคียงข้างกัน แต่วันนี้ฉันมองที่ดาวแต่ดวงตาของเธอ ฉันยังอยู่ตรงนี้ตั้งใจทุกวัน แค่นอนเร็วทุกคืน จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืมใจมันก็คอยจะถามเธอ
อีกรอบหนึ่งค่ะ
คิดถึงฉันไหมคนดี
ขอดูมือหน่อย ขอดูสูง
แค่ไหนขอฟัง
เยี่ยมมาก
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้โหคิดถึงฉันไหมเธอ ตลอดเวลาหรือเปล่า พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆคิดถึงกัน ขอเสียงชาวชุมพรหน่อยเร็ว
อยากเห็นมือด้วยอ่ะ ยกสูงหน่อยได้ไหมใครยกหัวด้วยได้แล้ว เยี่ยมอ่ะยกค้างไว้ค้างไว้โบกไปซ้ายขวานะครับว่า
คิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนขอฟังน่ารักมากเลย บอกฉันดังเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้ คิดถึงฉันไหมเธอ ตลอดเวลาหรือเปล่า พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆคิดถึงกัน ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม ก็นะครับหนึ่งสองสามสวัสดีครับผมเต๋าครับ
สวัสดีครับ ผมคชาครับ
ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า Tao Kacha ไม่ใช่คนเดียวกันนะฮะ
เป็นคนละคน
นะฮะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยจะคิดว่า Tao Kacha นี่คือหนึ่งคน
เอ้าไม่ได้ชื่อเล่นชื่อเต๋าชื่อจริงชื่อคชาเหรอ
เออมันก็มีคนคิดแบบนี้มันก็มีคนคิดแบบนี้นะครับผมก็บอกไว้ก่อนเลยผมชื่อเต๋านะฮะ
เออเออเออ ผมชื่อคชาครับผม ไม่ถ้าหลายๆคนหลายๆคนอาจจะสงสัยไงเฮ้ยคนไหนเต๋าคนไหนคชาแยกไม่ยากครับก็ถ้าคชาก็จะนี่สังเกตได้ง่ายๆทรงผมจะเป็นหัวเห็ด
แหม ครับ นะฮะดูทรงผมนะครับ
อ่า ถ้าเป็นเต๋าก็แยกง่ายๆเหมือนกันครับเดินมาตัวจะสว่างมาแต่ไกลเลย
หลายคนถามว่าผมไปฉีดกลูต้าหรือเปล่า
แล้วคุณฉีดหรือเปล่า
ผมฉีดลิควิดครับ ไม่ใช่ล้อเล่นนะ ก็ สวัสดีชาวชุมพรนะครับ
ดีใจครับ
ดีใจมากเลย
วันนี้ได้มาได้มาชุมพรได้ลงมาภาคใต้อีกครั้งหนึ่งก็
ครับผม
โอ้โห แฟนๆที่ชุมพรก็เหนียวแน่นเหมือนเดิม
เหนียวแน่นนะ แฟนๆเหนียวแน่นนะครับ นี่เห็นรางรถไฟไหมสุดนู่นเลยนะคนอ่ะ ยืนดูเราเนี่ย
ยืนยืนยืนดูเรานะ
จริงๆจริงๆต้องบอกผู้ชมทางบ้านนะครับว่า
ชัวร์นะ
รถไฟเที่ยวนี้คนยืนแน่นเอียดไปหมดเลย
ไม่ใช่เขายืนรอรถไฟไม่ใช่นะยืนดูเราใช่ไหม
ยืนดูเราครับ
อ๋อยืนดูเรานะ
รถไฟ ไม่มาแล้ว
อ๋อโอเค
ครับผม
ก็วันนี้นะฮะชาวชุมพรครับวันนี้ไม่ได้มาฝากกันแค่เพลงเดียวแน่นอนครับทั้งเต๋าแล้วก็ชาเนี่ยมีอีกหลายเพลง มาฝากกันในวันนี้ก็เรียกได้ว่าแบบเอาให้สุดๆไปเลยเนี่ยมาเจอกันทั้งทีวันนี้นะครับผม
ได้เลยครับผมงั้นก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไปก่อน
คุณแรงน้อยคุณลงไปพักก่อน
ได้ พูดแบบนี้ ก็ได้เดี๋ยวลงไปก่อน เดี๋ยวยกไปทีนี้ให้กระชาก่อนครับผม
มาเจอผมก่อนเพลงนี้ เป็นอีกหนึ่งเพลงครับที่เป็นเป็นเพลงใหม่ล่าสุดของผม